วันนี้เราจะมาลองยิงบาเรตต้าครับ จะมาบันทึกแต้มนะฮะ มาพร้อมนะครับ
3 2 1
วันนี้เราจะมาลองยิงบาเรตต้าครับ แม็กละ5 นัดนะครับบันทึกแต้มนะฮะลองเลยนะครับ โหลดกระสุนปุ๊บขึ้นลำปล่อย เล็ง2 3เคลียร์ โอเค และหูฟังก็ไม่ใส่ ศูนย์หมดแล้ว